โอ้ผมขับไปขับมามาโผล่ที่นี่อีกครั้งนะครับ วัดสระกำแพงใหญ่ของหลวงปู่เครื่องนะครับ วัดนี้ต้องถือว่าสวยที่สุดในอำเภออุทุมพรพิสัยเลยนะ อ่าเนี่ยครับ ถ้าบอกว่าวัดสวยนี่ต้องบอกที่นี่เลยเป็นที่หนึ่งเลยแหละผมกล้าการันตีได้เลยว่า เป็นวัดที่สวยมากนะครับสำหรับ สำหรับอำเภออุทุมพรพิสัยนะ ข้างในมีวันจอดบ่ครับ ครับครับ นี่นะครับโอ้งามอยู่ ไอเนี่ยเพิ่งทำเสร็จนะผมเคยมาคลิปก่อนยังไม่เสร็จเดี๋ยววันนี้เราเดิน อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะตอนคลิปก่อนนั้นผมเคยมาทำไปครั้งหนึ่งแล้ววัดสระกำแพงใหญ่เนี่ยแต่ว่า ตอนนั้นวัดยังตรงเนี้ยมุมเนี้ยยังสร้างไม่เสร็จเดี๋ยววันนี้เรามาอีกครั้งหนึ่งก็ถือโอกาสนี้นะครับ มาถ่ายคลิปของวัดสระกำแพงใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับผมไป แล้วให้เห็นหน้าน้ำแน่เดี๋ยวไอ้ นี่ครับพอดี
ก็
อ่ามาพบพี่เจ้าหน้าที่เขานะครับเขาอนุญาตถ้าใครจะมาถ่าย
อ่า เออก็เฮากับคนทางบ้านเฮาพุ่นล่ะเออ
ที่วัดที่สถานที่สถานที่นี้ต้องขออนุญาตพี่เขานิดหนึ่งนะเขาเป็นพี่เขาเป็นคนดูแลนะ
เออ แม่นครับผมถ้าถ้าเป็นเขาเรียกว่าพาณิชย์เนาะหรือธุรกิจมัน
ครับถ้าทำธุรกิจก็
มันมันต้องมาขอแต่ว่าถ้าเป็นเผยแพร่ปกติทั่วไปเราก็บ่ได้ว่า
ได้เลยถ้าได้เลยได้เลยถ้าใครผ่านมาทางนี้มาเจอพี่เขาก็
ครับเขาได้ได้ ครับก็เออทางบ้านเฮาทาง
พี่อะไรเนาะพี่อะไรนะ
เอ่อ
ใช่เหรอพี่วิสิต
วิสิต
พี่วิสิตนะครับ
เจ้าหน้าที่ประจำโบราณสถานเฮานี่ล่ะเฮากับคนทางพุ่นล่ะริมโขงเฮาพุ่นล่ะบ่แม่นคนแถวนี้ดอก <laughs> ครับตามสบายครับผมครับ
นานนานพี่เขาดูแล ครับครับครับนานนานเห็นไหม อ่าได้ครับขอบคุณพี่มากครับพี่วิสิตนะพอดีมาเจอพี่มาจอดรถพี่ก็เดินมาคุยด้วย เออ เขาก็ เป็นคนเจ้าหน้าที่ดูแลนะครับของกรมศิลป์นะครับ ส่วนสระกำแพงใหญ่ตรงนี้นะที่เป็นกำแพงโบราณที่เป็นของกรมศิลปากรนะครับที่ก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลของเขาอยู่ บริเวณพื้นที่แถบนี้เป็นของกรมศิลป์หมดนะครับ พี่ วิสิตคนนี้ท่านเป็นคนดูแลนะ อ่า สถานที่ประมาณนี้นะแล้วก็ถ้า ใครมาวัดนี้ก็ จะมาถ่ายทำเกี่ยวกับอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับธุรธุรกิจนะครับแกก็บอกว่า ต้องต้องขออนุญาตนิดหนึ่งแต่ถ้าไม่เกี่ยวข้องนะครับหมายถึงว่าถ่าย TikTok YouTube อะไรก็ตามเนี่ยถ่ายได้เลยไม่ต้องขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตก็ไม่มีอะไรนะแกบอกมาเซ็นหนังสือเฉยๆเซ็นขออนุญาตเฉยๆนี่เป็นครั้งที่สองสำหรับวัดนี้นะที่ผมมาขออนุญาตฉายซ้ำขออนุญาตถ่ายซ้ำ เพราะว่ามาแล้วเห็นบางจุดที่เรามาเที่ยวก่อนแล้วเขายังสร้างไม่เสร็จนะ แต่มาเที่ยวนี้เขามีการสร้างเสร็จแล้วก็ โอ้มาดูวัดสวยๆนะครับนี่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 เอ่อเดี๋ยวผมพาชมปราสาทหินเก่าสักหน่อยเนาะ เดินเข้าไปชมสักนิดนึงนะครับจริงๆฝนมันตกนะพูดถึง แต่ว่าก็พอจะเดินชมได้นะครับ ตรงนู้นนะครับ จะเดินรอบตัวอาคารไปนู่น ตรงนี้ก็มี เจดีย์ใหญ่อยู่ข้างในสองสามที่ อันนี้เป็นโบราณสถานนะครับ ของที่นี่เดี๋ยวเราก็ ขออนุญาตถ่าย อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ เอฟ ซี ช่อง ไปหาเลาะเพราะว่า พอได้มาแล้วเห็น หลายๆจุดนะที่ไม่เหมือนเดิม ก็มีการปรับปรุงดูแลสวยงามกว่าเดิมก็เลยจะขออนุญาตถ่ายทำอีกสัก คลิปหนึ่งนะครับ อ่าที่อุโบสถนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ที่นี่ก็มี โอ้พญานาคองค์ใหญ่ อันนี้ที่ผมมาครั้งที่แล้วนะแต่ยังสร้างไม่เสร็จ ตอนที่มารอบเที่ยวก่อนโอ้สดต้องปิดนะครับ โอ้ทำพญานาคสวยงามครับ นะ ก็ยังสร้างยังไม่เสร็จนะ อืม นี่นะครับหลวงพ่อสมหวัง ท้าวเวสนะครับแล้วก็ เนี่ยตรงนี้ที่ผมบอกว่าสร้างยังไม่เสร็จตอนนี้สร้างเสร็จแล้วนะครับ
ครับตรงบริเวณนี้ครับที่ในคลิปก่อนนะครับที่ผมมาเขากำลังก่อสร้างกันอยู่นะครับเข้ามาดูไม่ได้เพราะเขากำลังตัดอิฐตัดกระเบื้องกันอยู่นะครับ ก็คือตรงวิหารของหลวงพ่อสมหวังนะครับหรือวิหารหลวงพ่อโตนะครับถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของวัดสระกำแพงใหญ่ที่สำคัญนะครับแล้วก็วิหารหลวงพ่อสมหวังนี้ เขามีความเชื่อกันนะครับว่ามีพุทธคุณในทางด้านการมาขอพรให้สมหวังหรือมาเสริมบารมี ตรงบริเวณนี้นะครับเขาก็จะมีแผ่นทองนะครับให้มาปิดกับ พระพุทธรูป ปางนาคปกพันปีนะครับแล้วก็ทางด้านล่างนี้ตรงฐานของหลวงพ่อสมหวังเนี่ยเขาก็จะให้ผู้คนนะครับสามารถเข้าไปกราบไหว้ขอพรแล้วก็ เช็ดถูพระพุทธรูป ที่ปางสมาธิอยู่ด้านล่างนี้นะครับขอพรนะครับเพื่อให้ได้บุญได้กุศลแล้วก็ได้ สมหวังตามความ ปรารถนานะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับก็เป็นวิหารครับของพระมหามัยมุนีนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่สวยองค์หนึ่งนะครับของ เอ่อวัดสระกำแพงใหญ่เลยทีเดียว แต่วันที่ผมมาเนี่ยเขาปิดนะครับ ตรงหน้าประตูทางเข้าตรงนี้เขาเป็นประตูเหล็กเขาปิดไปไม่ได้เปิดให้คนเข้าไปสักการะนะครับ แล้วก็ ถัดจากตรงนี้มานะครับ นี่ก็คือเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ สำหรับคนที่ชอบขอโชคลาภนะครับ แล้วก็พระสังกัจจาย ทั้งไอ้ไข่ด้วยนะครับ อยู่บริเวณเดียวกันเลย ถ้าใคร ชอบเรื่องโชคลาภก็มาสามารถมาขอพร นะครับ ที่บริเวณนี้ได้นะครับ ถัดจากตรงนี้ไปนิดนึงนะครับ ก็จะเป็น คล้องใหญ่นะครับ โหค่อนข้างใหญ่มากเลยครับ
สระกำแพงใหญ่
ตรงนี้ก็เป็นวิหารหลวงพ่อนาคปกนะครับ ซึ่งเป็นพระ หินศิลานะครับ อายุพันปีนะครับ มาวัดนี้ต้องมากราบไหว้จุดนี้เลยนะครับ นี่ก็คือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ถือว่าค่อนข้างจะสำคัญมากนะครับ กับวัดสระกำแพงใหญ่ที่นี่นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับก็เป็นทางเดินนะครับ ด้านข้างซ้ายก็เป็น ปราสาทหินของวัดสระกำแพงใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นทางเดินที่จะไปสู่ อีกวิหารหนึ่งนะครับ ที่เก็บสรีระสังขารของหลวงปู่เครื่องนะครับ ที่ไม่เน่าเปื่อยนะครับ หลวงปู่เครื่องนี้ท่านเป็นคน อำเภอนี้เลยนะครับอำเภออุทุมพรพิสัยนี่เลยนะครับ ท่านบวชในสายเป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตด้วยนะครับ แล้วก็ท่านเคยเรียนวิชาธรรมกายนะครับ กับหลวงปู่สดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ซึ่งถือว่าโอ้เป็นเกจิ ดังอีกองค์หนึ่งเลย พระหลวงพ่อสดเนี่ย พระของขวัญปากน้ำแต่ละรุ่นเนี่ยโอ้ราคาจับไม่ได้เลยนะครับ ทุกวันนี้ถือว่าถือว่าดังมากนะครับ แล้วก็ที่นี่วัดนี้ก็เนี่ยเป็นวิหารของหลวงปู่เครื่องนะครับเป็นที่สักการะหลวงปู่แล้วก็ ผู้คนก็จะมากราบไหว้ทำบุญที่นี่ด้วยนะครับ ข้างในก็ตกแต่งสวยงามนะครับ ผู้คนผ่านมาทำบุญไม่ขาดสายนะครับ วันที่ผมมาในขนาดฝนตกนี่ก็มี เนี่ยพวกแม่ขาวแม่อะไรมาทำบุญกันเยอะแยะเลยนะครับ
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา สร้างเสริมบุญบารมี
บุญที่ท่านได้ทำมันจะติดตัว ท่านไปข้ามภพข้ามชาติ ทำให้ท่านมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ คิดหวังสิ่งใดที่ดีก็สำเร็จสมความปรารถนา
เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมตรงนี้ก็ไปขึ้นรถแล้วนะครับ นี่ก็เป็น วัดสระกำแพงใหญ่ ไปแล้วครับ เดี๋ยวเราจะ เดินทางออกจากวัดต่อเนาะผมจะไป ธุระนะครับที่อำเภอขุนหาญโน่น
ครับกับการได้มาเที่ยวชมวัดสระกำแพงใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ ผมขออนุญาตจบคลิปลงตรงนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องของเพื่อนขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงท้ายคลิปนี้เลย อย่าลืมนะครับฝากกดแชร์ฝากกดไลค์และฝากกดติดตามช่องไปหาเลาะด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ